สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนเอนน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศออนี้นะครับท่านสำหรับปีพศนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่านคือไปซื้อของครับแล้วได้ตังทอนมาเป็นเหรียญสิบบาทที่ราคาสูงพศนี้ลนแล้ะครับท่านเรามาดูข่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอย่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น,น้องๆทุกท่านครับกับผมหแหงเตนานามคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของ์พระบาทสมเด็จพระปร,ะประมินทรมาหาภูมิฝลอดุลยเดชในรัชการที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญน,นี้นะครับท่านผมไม่ได้ซื้อมาอะไรเลยครับผมได้มาจากน้องสาวคนหนึ่งครับที่ไปแลกที่ธนาคารมาให้ผมเขาทางานที่ธนาคารนะครับเหรียญน,นี้นะครับปเป็นเหรียญที่ โคตรโชคดีของผงเลยครับเนี่ยมายังไงครับเนี่ยติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากสะด้ยเลยครับเนี่ยบอกตรงๆเลยครับสลับปีพศนี้นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนและสมบูรแบบอีกต <or> ่างหากครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็คือคทวโพลิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสันลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจาะมากเลยครับสันดูสิครับเนี่ยทั้งทั้งี่ไม่ได้ทาการล้างอะไรเลยนะครับสุดยอดครับลองมาดูขบัว่าัะเป็นปีพศอะไรนะครับติดอยู่หนึ่งในสิ มาดูครับนี่ครับนี่ขอบเฟืองครับสมบูรณ์แบบมากครับเหรียญนี้ครับอืแทบจะหาจุดบกพร่องไม่มีเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับบอกตรงเลยว่าเงินสองถึงสามพันสบายๆเลยครับแบบนี้ครับเนี่ยดูสิครับสวยงามประการขนาดไหนคิดดูนะครับกรมจัดจ่อมาครับขอบเฟืองันและเรียมเหรียญนี้ครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบลสามตัวที่กินอยู่ตัวที่สี่ห่างกอกมา สัญลักษ์ช้อนเีทําำขึ้นมาเพื่อผู้พิการตางสายตานะครับจะได้มือรู้ๆคำนูนว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพพสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านสองห้าสี่หนึ่งนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สามเลยนะครับเนี่ยโคตรโชคดีแล้วครับผมเจอเต็มๆเลยครับวันนี้ครับแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ครับวันอาทิตย์น้องสาวผูมาหาครับนี่ครับสวยมากครับเหรียญนี้ครับโชคดีมากเลยตื่นเต้นมากเลยครับส่วนตรงกลางคือ พาพปางว่ได้รุนร่าปลาล่ามตามลงไม้นี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างจุดถดสิบบาทไทยแล้วก็สิบาทอัลิบินนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับจุดขายมีจุดเดียวครับคือปีพศนี้นะครับปีพศสองห้าสี่หนึ่งนี่ครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งเนี่ยความกว้างของมเดี่ยวอยู่ที่ย mm, ี่หกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ในระดับยูเอ็นซีนี้ขยับขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจากสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับยูเอ็นซีนะครับจากสองสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับหนึ่ง่อหนึ่งเหรียญน,นะครับสำหรับยูเอ็นซีนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่ลละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทเลยนะครับ